ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อสัญญาณเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็มาเช็คกันดูนะคะ ไพ่เนี่ยจะมีพลังงานอยู่ประมาณ 3-6 เดือนนะคะ อารมณ์แบบว่าอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนคุณในช่วง 3-6 เดือนข้างหน้านี้นะคะ อะไรที่จะต้องระวังอะไรที่จะมีคำแนะนำสำหรับเขาที่ให้กับคุณไว้นะคะ ก็อยากจะเอามาเพื่อเป็นคำทำนายทายทักนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะว่าสัญญาณเตือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณไว้ล่วงหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เช่นเคยคือกองไพ่ทั้งหมด4กอง ตุ๊กตาทั้งหมด4ตัวนะคะ ค่อยๆทำสมาธิก่อนเลือกกองไพ่ว่ากองไพ่กองไหนเป็นสิ่งที่เขานั้นอยากจะบอกกับคุณ อยากจะเตือนคุณให้คุณระวังให้คุณรักษานะคะ ในเรื่องไหนเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ยังไงก็ตามนะคะ มันเป็นการดูดวงโดยรวมนะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป การดูเพื่อเป็นการทำนายทายทักเพื่อการเตือนให้คุณระวังอันตรายเอาไว้ล่วงหน้า แต่ก็อย่าเก็บไปกังวลมากจนทำให้เกิดความเครียดนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามอะค่ะ มันไม่ใช่ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับเรา มันอาจจะไม่ใช่กองไพ่ของเราแค่คนเดียว และที่สำคัญนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามการกันเอาไว้ดีกว่าแก้นะคะ เพราะงั้นฟังช่องนี้แล้วทำใจให้เป็นกลางปล่อยวางให้ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตนะคะอย่างไม่ประมาทนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ การคอมเมนต์พูดคุยในแง่บวกนะคะ Positive นะ เพื่อส่งพลังบวกให้กับคนร่วมช่องนะคะ เพื่อสนับสนุนให้ทุกคนนั้นมีความสุขนะคะ มีพลังงานในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ เพราะว่าช่องเราก็สร้างขึ้นมาเพื่อการ guideline ให้ทุกคนได้กลับไปสู่ความสุขและความสมดุลในชีวิตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคำแนะนำไพ่เลยนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะเตือนอะไรคุณบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 1 ในหัวข้อสัญญาณเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราจะมาเช็คกันดูนะว่า 3-6 เดือนนี้ มีพลังงานอะไรที่เขาต้องการจะให้คุณระวังในเรื่องไหนบ้างนะคะ สำหรับกองนี้นะคะ เขาค่อนข้างจะให้คุณระวังนะคะ ในเรื่องของการแบบอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของคนรอบข้าง คนรอบตัว เพื่อนฝูง หรือว่าคนรักเนี่ยแหละค่ะ ที่ค่อนข้างจะต้องระวัง อาจจะเป็นในเรื่องของการที่มันมีปัญหาเนาะ รักเก่า หรือความหลังครั้งเก่าที่คุณยังลืมไม่ได้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาเคลียร์ตัวเองอะค่ะ กลับมาแก้ไข กลับมาจัดการกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันลึกๆอยู่ในความคิดความรู้สึกของคุณ มันอาจจะไม่ได้หมายถึงการที่คุณอาจจะต้องไปมีใครในช่วงเวลานี้ก็ได้ค่ะ มันขึ้นไพ่แบบราชินีกับราชาดาบมาเลยนะ เขาบอกว่าขอให้คุณทำใจนะคะ ระวังในเรื่องของความคิด ในเรื่องของสิ่งที่คุณนั้นพบเจอมาทั้งหมดนะคะ เขาอยากจะให้คุณนะกลับมาเคลียร์ตัวเองก่อน อยากให้คุณกลับมาใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งกล้าหาญนะคะ แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณเอง ดาบกับดาบชนกันเนี่ยค่ะ มันอาจจะหมายถึงการที่คุณกับคนคนนั้นที่คุณยังรู้สึกกับเขาอยู่อะ ต่างคนต่างเป็นคนที่แบบไม่ยอมคนต่างเป็นสายแข็งอะ อารมณ์แบบ มันไม่สามารถที่จะไปกันต่อได้ เพราะว่าต่างคนต่างไม่ยอมลงให้กัน แล้วมันไม่สามารถที่จะ balance ความสัมพันธ์ไปได้ เพราะงั้นเขาอาจจะเตือนว่าช่วงเวลาเนี้ย คุณอาจจะไม่เหมาะที่จะไป fight กับใครนะคะ อาจจะไม่เหมาะที่จะไปจัดการกับใคร แต่เขาอยากให้คุณกลับมาจัดการกับตัวของคุณเอง สิ่งเหล่านี้มันจะต้องเริ่มจากตัวของคุณเองก่อน คุณจะต้องเคลียร์พลังงานของตัวคุณเองอะค่ะ เคลียร์ความแบบมีอัตตา มีทิฏฐิในตัวเอง เคลียร์ความรู้สึกไม่ชอบ ความรู้สึกเกลียดชัง ความรู้สึกอึดอัดใจ ความรู้สึกไม่โอเค ทั้งหมดเนี้ยท่านต้องการจะให้คุณกลับเข้ามารักษาความรู้สึกภายในจิตใจของคุณเองนะคะ ใครบางคนนะคะอาจจะมีการกลับมาของคนในอดีตชาติ คนที่เคยมีบุญกรรมร่วมกันมา เคยใช้ชีวิตร่วมกันมา เคยทำทั้งสิ่งที่ดีงามร่วมกัน เคยทำทั้งสิ่งที่เป็นกรรม อันไม่เหมาะสมร่วมกันนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยเขาจะกลับมาเพื่อให้บทเรียนกับคุณนะคะ ขอให้คุณระวัง ขอให้คุณใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาทในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใครบางคนนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของมือที่3 เรื่องของการไม่ชัดเจนในความรัก การเป็นรักตัวเลือกหรืออะไรพวกนี้นะคะ อารมณ์แบบไม่ได้ ชัดเจนว่าจะเลือกใคร ไม่ได้ชัดเจนว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์ ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง ตัณหาราคะนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกขุ่นมัวในหัวใจ เพราะงั้นไพ่ตื่นรู้กับไพ่ราคะเนี่ยขึ้นมาพร้อมกันแหละ มันหมายถึงการที่คุณจะต้องกลับมาแก้ไขจิตใจของคุณเองนะคะ เขาบอกว่าคุณน่ะไม่ต้องส่งจิตออกไปที่ใครค่ะ ไม่ต้องไปจัดใครว่าแบบคนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่โอเค คนนั้นนอกใจ คนนี้คุยกับคนอื่น ขอให้กลับมาอยู่ที่ใจของคุณเองค่ะ แล้วก็จัดการกับความรู้สึกของคุณเอง อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค ไปเคลียร์ตัวเองค่ะ แล้วก็คุยกับตัวเองให้จบ อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ไม่ใช่สิ่งที่มันถูกต้องตามศีลธรรมประเพณี เขาบอกว่าคุณมีความดีที่สะสมมานะคะ เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาพยายามช่วยเหลือคุณอยู่ เป็นอารมณ์เหมือนแบบอะไรอะ พลังงานในแง่ที่แบบ มีการสั่งสมบุญบารมีในด้านดีมาค่ะ และการเจอกันกับคนเก่าในครั้งเนี้ย ซึ่งเป็นคนที่ไม่ใช่คนเก่าสิ เป็นคนในอดีตชาติที่กลับมาเพื่อเจอกับคุณในครั้งเนี้ย มันเข้ามาเพื่อให้คุณได้จัดการได้เคลียร์กับ ความรู้สึกนะคะ อะไรที่มันเป็นตัณหา เป็นราคะ เป็นความรู้สึก แบบทางโลกอะค่ะ เขาต้องการให้คุณเคลียร์ตัวเอง เพื่อที่จะยกระดับการตื่นรู้ เพื่อที่จะได้เป็นคนที่มีความแบบ เปิดตัวเองอะค่ะ ให้สูงขึ้นกว่าเดิม เพราะงั้นยังไงก็ตามนะคะ คนที่เลือกกองเนี้ย เราอยากจะให้คุณนะคะ ให้ความสำคัญกับการจัดการกับ ความลุ่มหลงในจิตใจนะคะ จัดการกับความรู้สึกไม่โอเคในจิตใจของคุณ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจตัวเองค่ะ อาจจะไปฟังเทปธรรมะ หรือว่าอาจจะไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะ เพื่อให้คุณน่ะ ได้เข้าใจตรงนี้มากขึ้นนะคะ เพราะมันเป็นเหมือนกรรมเก่าที่กลับมาเพื่อให้คุณได้รับบทเรียนบางอย่าง เพื่อให้คุณนั้นได้เติบโตเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้น ตื่นรู้มากขึ้น เพื่อปลดล็อกสิ่งที่มันเป็นแง่ลบในจิตใจของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลงอะไรก็ตามนะ เพื่อให้คุณได้ตื่นรู้นะคะ เพราะงั้นตรงนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่อสารกับคุณว่า ถ้าหากคุณสามารถก้าวข้ามมันไปได้อะคุณจะเป็นเหมือนอริยบุคคล เป็นเหมือนคนที่มีคุณงามความดีในตัวเองมากขึ้น และคุณจะมีจิตวิญญาณที่ตื่นรู้และเติบโตมากขึ้นนะคะ เพราะงั้นอะไรก็ตามอะค่ะ ฟังเสียงหัวใจของคุณให้ชัดเจน ฟังเสียงแองเจิลในตัวของคุณนะคะ ว่าเขาต้องการให้คุณทำอะไร ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านต้องการจะสื่อสารให้คุณปล่อยในเรื่องไหน แล้วก็จัดการอะไรกับตัวเอง ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาของการเยียวยารักษาจิตใจของคุณเองนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ ให้ทุกคนที่เลือกกองเนี้ยสามารถที่จะก้าวข้ามนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาทดสอบในชีวิตในความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ แล้วก็ใส่ใจกับความรู้สึกคุณค่าในชีวิตของคุณให้มากขึ้นนะคะ เรียนรู้ที่จะตื่นรู้เป็นคนที่ดีกว่าเหมือนกับที่หน้าไพ่บอกนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคอยอยู่เคียงข้างคุณเพื่อไกด์ไลน์เพื่อสนับสนุนคุณไปในทางที่ดีเสมอ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ การกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยนะคะ เรื่องราวของคุณ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนหรือว่าต้องการขอกำลังใจจากเพื่อนร่วมช่องก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะโพสต์ในสิ่งที่ดีเป็นแง่บวก แล้วก็สนับสนุนเป็นกำลังใจให้กัน เพื่อที่จะได้สนับสนุนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ให้ก้าวไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ความโศกทั้งหลายนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่2นะคะ ในหัวข้อสัญญาณเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ควรจะระวังนะคะ แล้วก็มันมี step อยู่ที่ประมาณ 3-6 เดือนนี้นะคะ ที่ท่านอยากจะพูดคุยสื่อสาร ให้คุณระวังใจระวังกายในเรื่องไหนนะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงเนี้ยเขาต้องการให้คุณปรับสมดุลนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานหนักเกินไป อาจจะใช้ชีวิตแบบปาร์ตี้ hang out เข้าสังคม connection เพื่อนฝูงการทำงาน ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสพอสมควรค่ะ แล้วก็ขอให้ระวังในเรื่องของการเงินไว้นิดนึงก็ดีนะคะ บางทีการเที่ยวการหาเพื่อนหรือว่าการสร้าง connection เนี่ย พวกนี้มันทำให้คุณ ใช้เงินหรือว่าใช้อะไรเปลืองนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเจ็บหนักได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน แล้วก็ในเรื่องของคอมเมนต์ข้อความนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกำลังสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณ บางทีคุณอาจจะเห็นตัวเลขหรือว่าอาจจะเห็นข้อความอะไรบ่อยๆซ้ำๆ ขอให้คุณสังเกตในเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันค่ะ อะไรที่คุณรอคอยใครบางคนอยู่ ซึ่งเขาอาจจะไม่ใช่คนโสด หรือว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่พร้อมจะหยุดอยู่กับคุณ และเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ค่อนข้างจะเยอะ ความรู้สึกของเขาที่ทำให้คุณเจ็บปวดรวดร้าว รู้สึกไม่สบายใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกันน้อยกว่าคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่มากกว่าตัวเยอะอะค่ะอารมณ์แบบไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะ แต่เป็นเหมือนอารมณ์แบบเขาค่อนข้างจะมีความเป็นคนเจ้าเสน่ห์ที่ดูเหมือน มันน่าเข้าหาแบบอารมณ์เขาจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่มีความภูมิฐาน ทั้งที่ไม่ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าคุณหรือว่าอายุเท่ากันกับคุณก็ตามนะ คนคนนี้ขอให้ระวังใจคุณไว้นะคะ อย่าไปบาดเจ็บหรือว่ายึดติดอะไรกับเขามากจนเกินไป แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเตือนนะคะว่าบางทีอะมันไม่ได้มีเสน่ห์ที่ดึงดูดเข้าหากันมากขนาดนั้นน่ะ เพราะงั้นความรักครั้งนี้มันก็อาจจะไม่ได้เหมือนจะสานสัมพันธ์ต่อ คุณอาจจะไม่ได้ทำบุญร่วมกันกับเขามามากพอประมาณนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ไปต่อได้แบบราบรื่นหรือว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะคอมมิตเมนต์อะไรชัดเจนนะคะ เพราะงั้นอะไรที่คุณรอคนคนไหนที่คุณรออยู่นั้น ขอให้คุณคิดซะว่าเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเพื่อให้ชีวิตของคุณได้ดีแค่ชั่วคราวก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับบุญธรรมกรรมแต่งที่คุณมีกับเขาอะมันไม่ได้เยอะมากพอที่จะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ เขาเข้ามาเพื่อให้บทเรียนบางอย่างเพื่อให้คุณได้เรียนรู้การวางใจให้รักตัวเองให้เป็นเท่านั้นเองค่ะ แล้วเขาบอกว่าขอให้คุณเชื่อนะว่าคุณมีตัวเลือก คุณเลือกได้ คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข คุณเลือกที่จะเจ็บปวดกับเขา หรือคุณเลือกที่จะเรียนรู้แล้วก็ก้าวต่อไปเพื่อหาคนที่ใช่ คนที่สามารถจะเข้ามาคอมมิตเมนต์กันได้จริงๆ และที่สำคัญนะคะ ถ้าอยากเจอคนที่ใช่เนี่ย เขาแนะนำนะคะด้วยว่ากรุณาออกไปเดินทางนะคะ ออกไปเที่ยวบ้าง ออกไปใช้ชีวิตอยู่กับคนที่คุณรัก อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวอะไรพวกนี้ค่ะ การเดินทางจะนำพาคุณไปเจอตัวเลือกที่ดีกว่า ตัวเลือกที่ใช่กว่า เพราะงั้น ไม่ต้องเสียเวลากับความเจ็บปวดเจ็บช้ำนะคะ ท่านอยากจะเตือนให้คุณหันมารักตัวเองให้มากขึ้น หันมาใส่ใจกับคนรอบข้างที่คุณรักให้มากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างมั่นใจมั่นคง กล้าที่จะกล้าออกไปนะคะ กล้าที่จะออกไปเผชิญกับ โอกาสในวันข้างหน้า เพราะคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกและคุณมีตัวเลือกที่ ดีกว่าคนคนเดิมที่ไม่ได้สนใจคุณหรือไม่ได้แคร์คุณ ขอให้คุณกลับมารักตัวเองค่ะ แล้วก็ก้าวต่อไปอย่างมั่นใจนะคะ ขอให้มั่นใจว่าคุณจะได้เจอคนที่ใช่ ขอให้มั่นใจว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เป็นตัวเลือกในชีวิตที่ดีกว่าคนคนนี้ แล้วการเดินทางจะช่วยเยียวยาจิตใจของคุณได้เช่นเดียวกัน และอาจจะนำพาคนที่ใช่กว่าเข้ามาในชีวิตนะคะ ยังไงก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการสังคมหรือว่าคนรักนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ยังไงก็ตามไปต่อกับชีวิตค่ะ ชีวิตยังมีวันข้างหน้าเสมอนะ ชีวิตจะดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณให้ความสำคัญว่าคุณ ยังมีโอกาสที่ดีกว่าเสมอ และเมื่อคุณเชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันได้ โอกาสในชีวิตมันจะกลับเข้ามาหาคุณเองค่ะ เพราะงั้นเดินหน้าต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ การคอมเมนต์พูดคุยแบบ Positive เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นพลังบวกให้กับเพื่อนร่วมช่อง และคนทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ของเราเช่นเดียวกัน และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 3 นะคะ ในหัวข้อสัญญาณเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรยังไงที่ควรระวังคำแนะนำแบบไหนนะคะ ก็มาเช็คกันดูนะ พลังงานไพ่อยู่ประมาณ 3-6 เดือนที่คุณมาฟังคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะฟังในช่วงเดือนไหนปีไหนก็แล้วแต่นะคะ นับไปประมาณนั้นนะ แล้วก็สำหรับสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะ guideline เพื่อเตือนคุณนะคะ คนที่เลือกกองนี้เรียกได้ว่าเขาต้องการจะให้คุณนะคะ ให้ความสำคัญกับครอบครัว กับความรู้สึกภายในจิตใจของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ เรื่องราวที่อยู่ลึกๆในใจที่มันบอกคุณนะคะว่าคุณจะต้องทำอะไรยังไง ขอให้คุณฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ชัดเจนนะคะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีการอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากจะ ทำอะไรเพื่อให้ชีวิตของคุณนั้นเจริญงอกงามมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆกับชีวิตที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ก็ได้ค่ะ อะไรที่คุณรอคอยมันเหมือนมันยังมาไม่ถึงสักที คนที่แบบรอคอมมิตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ใช่ มันก็ยังไม่ได้ หรือบางทีคุณอาจจะรอให้ใครทำอะไรให้คุณนะคะ แต่ว่ามันยังไม่โอเคหรือว่าเขายังไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ช่วงเวลานี้ท่านอยากจะบอกกับคุณนะคะ ว่าให้คุณ move on นะคะ ให้ไปต่อกับชีวิตค่ะ อย่ามัวเสียเวลาอยู่กับความคิดที่มันไม่ได้ดั่งใจ อย่ามัวเสียเวลากับอะไรที่มันหยุมหยิมอยู่กับเรื่องเดิมๆ ขอให้ก้าวต่อไปนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเต็มที่กับชีวิตนะคะ อารมณ์แบบอะไรที่อยากจะทำก็ทำเลย อะไรที่อยากจะ คุย อยากจะเคลียร์ จะเข้าหาใครนะคะ ขอให้เปิดใจพูดด้วยสิ่งที่อยู่ภายในใจคุณจริงๆอะค่ะ อย่าเก็บงำความรู้สึก อย่าเก็บกด อย่าเก็บตัวเองมากจนเกินไปค่ะ อะไรที่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณควรจะพูด ควรจะสื่อสารนะคะ ให้แบบ heart to heart นะคะ เปิดใจคุยกับใครบางคนที่คุณต้องการจะเคลียร์นะคะ อะไรก็ตามค่ะ คุณมีสิทธิ มีเสรีภาพ มีอำนาจในการจะเป็นอิสระนะคะ เพราะงั้นใช้ชีวิตให้เต็มที่และมีความสุขค่ะ ท่านต้องการให้คุณนั้นใช้ชีวิตอยู่กับ passion อยู่กับความหลงใหลในสิ่งที่คุณต้องการ อย่าเอาชีวิตของคุณไปฝากไว้กับใครมากจนเกินไป อย่าเอาความสุขของคุณไปฝากไว้กับการเป็นสิ่งที่ดีกว่าให้กับใครบางคน หรือการที่คิดว่าจะรอใครคนนั้นน่ะมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วฉันถึงจะมีความสุข คุณเติมเต็มความสุขของคุณเองได้ค่ะ move on ออกไปค่ะ ออกไปจากชีวิตเดิมๆ ออกไปจากความกังวลเดิมๆ กล้าที่จะทำชีวิตให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น กล้าที่จะก้าวต่อไปนะคะ อย่างมีอิสระเสรี พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่คุณต้องการ พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อชีวิตที่คุณต้องการ เขาบอกว่าเขาสนับสนุนคุณอยู่นะคะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นนะ เป็นเหมือนการสนับสนุนนะคะ การโปรเทคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อะไรที่ไม่ใช่สำหรับคุณนะมันจะหลุดออกไปเอง เพราะงั้น ขอให้คุณเปิดใจแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีศรัทธามุ่งมั่น เชื่อเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วก็ connect นะคะ พูดคุยกับผู้คนที่คุณต้องการจะสื่อสาร อะไรที่คุณปิดบังไว้ อะไรที่คุณไม่เปิดใจ อะไรที่คุณไม่กล้าพูดนะคะ เคลียร์ตัวเองให้จบแล้วก็จัดการมันซะ เพราะว่าเขาอยากจะให้คุณมีชีวิตที่กล้าหาญแล้วก็เผชิญหน้ากับความกลัวของตัวคุณเองนะคะ หลุดออกมาจาก comfort zone แล้วก็ทำตามเสียงหัวใจของคุณที่เรียกร้อง ให้มันเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ สำหรับคนกองนี้ก็นะคะ เช่นเคยเป็นกำลังใจให้คุณก้าวออกไปสู่ชีวิตที่คุณหลงใหล ชีวิตที่เป็นแบบแผนที่คุณต้องการจริงๆ อะไรก็ตามที่ฉุดรั้งคุณไว้ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าจะเปิดใจ ไม่กล้าจะพูดในสิ่งที่คุณคิด ขอให้คุณใคร่ครวญให้ดีนะคะ เวลาในชีวิตมีจำกัด อะไรที่คุณรู้สึกว่าอนาคตคุณไม่ได้ทำมันแล้วคุณจะเสียใจมากๆ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันติดค้างในใจคุณมานานเหลือเกิน แล้วมันไม่สามารถเคลียร์ออกไปได้สักที ทำมันลงไป ทำอย่างมีสติ ทำอย่างมีความคิด อ่านใคร่ครวญให้ดีที่สุด และกล้าหาญที่จะลงมือทำ เพราะว่าชีวิตเรานั้นมันสั้นเกินกว่าที่จะรอคอยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ การพูดคุยคอมเมนต์นะคะ ในแง่บวก positive นะคะ เพื่อเป็นพลังบวกให้กับเพื่อนร่วมช่อง แล้วก็ส่งเสริมกันนะคะ ให้มีความคิด มีความสุขใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่ใครที่มาอ่านคอมเมนต์เราจะได้มีความรู้สึกดีๆ จะได้เป็นกุศลให้กับคนที่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณการรับชมรับฟังนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 4 นะคะสำหรับหัวข้อสัญญาณเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็มีอะไรที่เขาอยากจะเตือนคุณในช่วงเวลาที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามนะ นับไปประมาณ 3-6 เดือนช่วงเวลาเนี้ยท่านต้องการจะเตือนอะไร ต้องการจะให้คุณระวังใจระวังกายในเรื่องไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 4 ในช่วงเวลานี้อาจจะเรียกได้ว่า มันมีความหลงใหลความปรารถนาอะไรบางอย่างเป็นพิเศษนะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึงใครบางคนเยอะๆมากๆ อาจจะมีการจบความสัมพันธ์ การเดินหนีกันไป การที่พยายามจะไล่ตามใครบางคนจะยื้อความรักเอาไว้ การที่พยายามแข่งแย่งแข่งขันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครบางคนอาจจะโสดมาสักระยะหนึ่ง หรือว่าอาจจะเพิ่งเป็นโสดกระทันหัน แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ยค่ะ เขาบอกว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวกับความรัก ความรู้สึก ความสัมพันธ์ จิตใจของคุณ ขอให้คุณกลับมาเห็นคุณค่าในชีวิตของคุณเองก่อนนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ Archangel Gabriel ค่ะ ท่านอยู่เคียงข้างคุณ ท่านเป็นเทพแห่งความหวัง เทพแห่งความคิดสร้างสรรค์ ความครีเอทีฟ เทพที่ดูแลอบอุ้มจิตใจของเด็กน้อยนะคะ ยังไงก็ตามค่ะ คนที่เลือกกองนี้ขอให้คุณเผชิญหน้านะคะกับความกลัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร ไม่ว่าคุณจะกลัวอะไร ขอให้คุณกล้าที่จะก้าวออกไปข้างหน้า กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวของคุณ เอาชนะความกลัวตรงนั้นค่ะ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองนะคะ จากปัญหา จากตัณหา จากราคะ จากโซ่ทุกอย่างที่พันธนาการคุณไว้จากใครบางคน อะไรก็ตามค่ะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณต่ำต้อยด้อยค่า คุณไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอะไรได้เลย ถ้าหากไม่มีคนคนนั้น ขอให้คุณลบมันออกไปค่ะ ขอให้คุณก้าวออกไปจากจุดนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองสูงมากๆ ขอให้คุณกลับมารัก กลับมาศรัทธา กลับมาสร้างสิ่งดีๆในชีวิตของคุณก่อน กลับมาเยียวยารักษาจิตใจเด็กน้อยที่อยู่ภายในของคุณ เพื่อให้คุณนั้นได้มีความมั่นคงเข้มแข็งด้วยตัวของคุณเองนะคะ ใครบางคนอาจจะเป็นม่ายในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะดูแลลูกๆของคุณ หรือว่ามีภาระนะคะในการดูแลเด็ก ขอให้คุณใส่ใจกับลูกของคุณให้มากค่ะ ใส่ใจกับเด็กคนนึงซึ่งเป็นอนาคตของชาติ เป็นอนาคตที่คุณฝากความหวัง ฝากความฝันไว้กับเขาได้นะคะ ขอให้คุณดูแลเขาให้ดี แล้วก็ให้เขาเป็นเหมือนพลังบวก พลังใจให้กับคุณในการก้าวต่อไปในวันข้างหน้าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า ขอให้คุณเชื่อมั่น ขอให้คุณศรัทธา กลับมารักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ กลับมาทำชีวิตของคุณให้ดีก่อนที่คุณจะไปยื้อไปแย่งไปเอาชนะไปดึงใครกลับมาในชีวิตนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่รักตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองก่อน ไม่งั้นไม่ว่าคุณจะไปตามไล่หาแสวงหาอะไรจากใครที่ไหน จะไปแย่งกับใครที่ไหน จะไปดึงใครที่ไหนกลับมาค่ะคุณก็จะไม่มีความสุข เพราะว่าคุณไม่ได้รู้สึกเติมเต็มจิตใจที่อยู่ภายในใจของคุณเอง เพราะงั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกนะคะ ว่าคนที่เลือกกองเนี้ย กลับมารักตัวเองก่อนค่ะ กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง กลับมาเยียวยารักษาจิตใจของตัวเอง ดูแลตัวเอง ดูแลลูกๆ ดูแลเด็กน้อยภายในใจของคุณเองก่อน แล้วคุณจะพบนะคะ พบกับความสุข กับความรักที่แท้จริง แล้วถึงวันนั้นนะคะ ต่อให้คุณไม่วิ่งไล่ใครอะเขาก็จะกลับมาหาคุณเอง หรือถ้าหากเขาไม่ใช่คนที่ศีลเสมอกันกับคุณ มันก็จะผลักกันออกไปค่ะ คุณจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่า เพราะงั้นกลับมาเติมเต็มตัวเองนะคะ รักตัวเองให้มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันให้มากที่สุด ไม่ว่าคุณจะโสด ไม่ว่าคุณจะเป็นม่าย คุณเลือกชีวิตที่มีความสุขได้เสมอนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะอยู่เคียงข้างคุณค่ะ ท่านต้องการให้คุณบำเพ็ญตนไปในทางที่ดี อยู่กับศีลธรรมจรรยานะคะ อยู่กับประเพณีที่ถูกต้อง อยู่กับความแบบไม่ผิดลูกผิดเมียใคร หรือว่าไม่เอาตัวเองอะค่ะไปลดคุณค่าเพื่อที่จะอยู่กับใครที่มันไม่ใช่ เพราะงั้นรักตัวเองให้มากๆนะคะ คนที่เลือกกองนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ ก้าวพ้นอุปสรรค ปัญหาความรู้สึกทั้งหมดที่มีอะค่ะ เผชิญหน้ากับความกลัว กล้าที่จะอยู่กับตัวคุณเองอะค่ะ และรักตัวเองให้เป็นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขอบคุณสำหรับการพูดคุยนะคะ การรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ การคอมเมนต์ในแง่บวกนะคะ เป็น Positive เพื่อสร้างพลังบวกให้กับทุกๆคนในช่องรวมทั้งตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พูดสิ่งไหนได้สิ่งนั้น รับแต่สิ่งดีๆ พูดแต่สิ่งดีๆ เพื่อให้ชีวิตของคุณเองนั้นได้มีความสุขความเจริญมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รับชมกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ